หนึ่งร้อยพันเรื่องราวจากอีเมลของยอดเยี่ยม เล่มสีเหลือง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ยอดเยี่ยม เทพธรานนท์ คนไทยรักในหลวง เป็นประโยคสั้นๆที่ไม่ต้องการคำอธิบาย และทุกครั้งที่มีคนเล่าเรื่องในหลวงให้เราฟัง ไม่ว่าจะโดยคำพูดหรือตัวอักษร เราก็จะมีความสุขที่ได้รับรู้และมีส่วนร่วม เป็นความสุขที่เกิดขึ้นกับทุกฝ่าย ทั้งผู้เล่า ผู้เขียน และผู้ฟัง อีเมลนี้ถูกบันทึกขึ้นจากความจริงที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เพื่อให้ผู้อ่านเกิดความสุข ที่เกิดจากความจริงของในหลวงของเรา เกร็ดความรู้เกี่ยวกับในหลวงของเรา ในหลวงของเราอาจไม่ได้เป็นเทพบนท้องฟ้า หรือเทวดาจากฟากฟ้า แต่เราก็รักและเชื่อมั่นในในหลวงของเราอย่างยิ่ง เพราะว่าในหลวงของเราทรงเป็นมนุษย์ที่ทำความดีไว้มากมาย มีวินัยที่ดีเยี่ยม มีความขยันที่เป็นตัวอย่าง มีความรักและความรับผิดชอบจนเป็นที่ประจักษ์จนไม่ต้องพิสูจน์ ดังนั้น การจะเล่าเรื่องของในหลวงให้ฟังกัน จึงเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเบื่อ และบทความสั้นต่อจากนี้ก็เป็นอีกบทความหนึ่งที่ผู้เขียนเขียนด้วยความสุข เพื่อร่วมความสุขกับผู้อ่านครับ คำว่าในหลวงนั้นเกิดจากคำที่ชาวเหนือใช้เรียกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่านายหลวง จนภายหลังเปลี่ยนมาเป็นในหลวง ที่เราใช้กันโดยทั่วไป โดยพระนามเต็มของในหลวงของเราก็คือ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ในหลวงทรงมีความผูกพันอย่างยิ่งกับสมเด็จย่า ซึ่งพระองค์ทรงเรียกด้วยคำธรรมดาว่า แม่ และสมเด็จย่าทรงเป็นตัวอย่างให้พระองค์เสมอ ทรงสอนให้ในหลวงของเราเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ มีวินัย มีความรักผู้อื่น มีความอดทน มีความประหยัดและมีความคิดสร้างสรรค์ สมเด็จย่าทรงสอนให้ในหลวงรู้จักการใช้แผนที่และภูมิประเทศของเมืองไทย โดยโปรดเกล้าให้โรงเรียนเพาะช่างทำแผนที่ประเทศไทยเป็นรูปตัวต่อเลื่อยเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม เพื่อให้ทรงเล่นเป็นจิ๊กซอว์ ดังนั้นทุกคนที่ตามเสด็จในหลวงไปตามที่ต่างๆทั่วประเทศจะทราบว่า ในหลวงจะทรงมีสิ่งของประจำพระองค์อยู่สามสิ่งเสมอ คือ กล้องถ่ายรูป ดินสอที่มียางลบและแผนที่ ที่ซึ่งทรงทำขึ้นเอง ตัดต่อเอง ปิดกาวเอง จนของสามสิ่งง่ายๆนี้ เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ทำให้ความยากลำบากยากไร้ของชาวไทย ในท้องถิ่นชนบททั่วประเทศมีความสุขและความเท่าเทียมมากขึ้น ในหลวงทรงเป็นตัวอย่างของความรับผิดชอบ ในเอกสารสำคัญใดๆ ทรงโปรดให้กรอกในช่องอาชีพของพระองค์ท่านว่า ทำราชการ และเราก็ทราบอยู่ด้วยหัวใจเสมอว่าทุกวินาทีของพระองค์ท่านก็คือการทำราชการ ครั้งหนึ่ง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชทรงกราบบังทูลถามว่า เคยทรงเหนื่อย ทรงท้อบ้างหรือไม่ ในหลวงตอบว่า ความจริงมันก็น่าท้ออยู่หรอก บางเรื่องมันน่าท้อถอย แต่ฉันท้อไม่ได้ เพราะเดิมพันของเรานั้นสูงเหลือเกิน เดิมพันของเราคือบ้านเมือง คือความสุขของคนไทยทั่วประเทศ จะมีผู้ที่รักในหลวงสักกี่คนที่จะทราบว่า แม้กระทั่งวันที่ในหลวงทรงต้องเข้าห้องผ่าตัดกระดูกสันหลัง วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนเข้าที่ผ่าตัด ยังทรงรับสั่งให้ข้าราชบริพารไปติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์เดินสายออนไลน์เอาไว้ เพราะกำลังมีพายุใหญ่เข้าเขตประเทศไทย พระองค์จะได้ทรงเฝ้าตรวจสอบ เพื่อหากเกิดน้ำท่วมใหญ่เป็นอุทกภัย จะได้ทรงช่วยเหลือทันเวลา ในหลวงทรงเป็นตัวอย่างของความซื่อสัตย์ ซึ่งมีเรื่องบันทึกอยู่มากมาย เช่น ครั้งหนึ่งมีการแข่งขันเรือใบ ในหลวงทรงโปรดกีฬาหลายชนิด เช่นแบดมินตันและเรือใบเป็นต้น ทรงเรือใบออกจากฝั่งไปได้ไม่นาน ก็ทรงแล่นกลับฝั่ง และตรัสกับผู้ที่คอยมาเฝ้าว่า เสด็จกลับฝั่งเพราะเรือแล่นไปโดนทุ่นเข้า ซึ่งในกติกาการแข่งขันเรือใบถือว่าผิดกติกา ทั้งๆที่ไม่มีใครเห็น หากไม่ทรงบอกใครก็ไม่มีใครทราบ การแข่งก็ดำเนินต่อไป และท่านอาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้ แต่ก็ทรงยึดตามกติกาทุกอย่าง ทำตามกติกาทุกประการ เอาความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง เพื่อให้การแข่งขันนั้นยุติธรรม ในหลวงทรงเป็นตัวอย่างของความพอดีและความประหยัด ห้องทรงงานของพระองค์ในพระตำหนักสวนจิตรลดาจะอยู่ใกล้ห้องบรรทม เป็นห้องเล็กๆขนาด สามคูณสี่ เมตรเท่านั้น ภายในห้องมีวิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ โทรสาร คอมพิวเตอร์ เครื่องบันทึกเสียง เครื่องพยากรณ์ แผนที่ และอีกมากมาย สำหรับการทรงงานเพื่อประชาชนของพระองค์ตลอดเวลา ยามเมื่อทรงออกตรวจงานภายนอก ทรงรับสั่งกับข้าราชบริพารเสมอว่า การนั่งรถคนละคันนั้นเป็นการสิ้นเปลือง จึงทรงให้นั่งรวมกัน และไม่โปรดให้มีขบวนรถยาวเหยียด ซึ่งเรียกว่านั่งรถหารสอง คนไทยเกือบทุกคนจะทราบเรื่องหลอดยาสีฟันของในหลวงที่ทรงใช้จนแบนราบเรียบคล้ายแผ่นกระดาษ โดยเฉพาะบริเวณคอหลอดยังปรากฏรอยบุ๋ม ลึกลงไปถึงเกลียวคอหลอด เพราะทรงใช้ด้ามแปรงสีฟันรีดและบดเพื่อไม่ให้ยาสีฟันเหลือทิ้งเลย ยังมีข้อมูลอีกหลายอย่าง ที่เป็นตัวอย่างให้เราเห็นความพอดีและความประหยัด เช่น ในหลวงไม่ทรงโปรดสวมเครื่องประดับ เช่น แหวน สร้อยคอ ของมีค่าต่างๆ ยกเว้นแต่นาฬิกา หรือมีบันทึกว่าในปีหนึ่งหนึ่ง ในหลวงทรงเบิกดินสอเพียง สิบสอง แท่ง ใช้เดือนละแท่ง และทรงใช้จนกระทั่งดินสอนั้นกุดจนใช้ไม่ได้แล้วเสมอ ในหลวงทรงเป็นตัวอย่างของความสร้างสรรค์ พระองค์ทรงพิสูจน์และเป็นตัวอย่างให้พวกเราเห็นว่าการมีวินัยความรับผิดชอบความพอดีความซื่อสัตย์และการประหยัดอย่างยิ่งนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าความคิดในการสร้างสรรค์ของมนุษย์จะลดลงไป พระองค์ทรงเป็นตัวอย่างและพิสูจน์เรื่องนี้จนเป็นที่ประจักษ์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกของโลกที่ได้สิทธิบัตรผลงานประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอย หรือที่เรารู้จักในนามว่ากังหันชัยพัฒนานั่นเอง ในหลวงทรงพระราชนิพนธ์เพลงได้ทุกแห่ง โดยที่หลายครั้งไม่จำเป็นต้องมีเครื่องดนตรีช่วย เช่นครั้งหนึ่งเมื่อเกิดแรงบันดาลพระทัย ทรงฉวยซองจดหมาย ทรงตีเส้นห้าเส้น และทรงเขียนโน้ตทำนองเพลงขึ้นเดี๋ยวนั้น กลายเป็นเพลง เราสู้ เป็นต้น และเราเคยทราบกันหรือไม่ว่าในหลวงเป็นผู้ประดิษฐ์รูปแบบตัวอักษรภาษาไทยสำหรับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ขึ้นหลายรูปแบบ เช่น ฟอนต์จิตรลดา ฟอนต์ภูพิง เป็นต้น เรื่องของในหลวงของเรา เล่าอย่างไรก็ไม่หมด ผู้เล่าและผู้อ่านมีความสุขเสมอ ประชาชนในประเทศอื่นฟังแล้วไม่อยากเชื่อ และไม่มีวันที่จะเข้าใจถึงความรักและความผูกพันระหว่างพสกนิกรและในหลวงของเราได้ และในปีนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราจะมีพระชนมายุ แปดสิบเอ็ด พรรษา พระองค์ยังคงทรงงานหนักเพื่อพวกเราเหมือนเดิม เหลือเพียงพวกเราแล้วที่จะตอบแทนหรือเดินตามเบื้องพระยุคลบาทอย่างไร ให้เหมาะสมและสมควรต่อความรักและความห่วงใยที่ในหลวงมีต่อพวกเรา บทความนี้ขอจบด้วยเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในสยามประเทศ เป็นเรื่องจริงที่ยากที่จะเกิดบนแผ่นดินอื่นในโลกนี้ ครั้งหนึ่ง ในหลวงเสด็จเยี่ยมโครงการห้วยสัตว์ใหญ่ เมื่อเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งมาถึง ปรากฏว่ามีฝนตกอย่างหนัก ข้าราชการและราษฎรที่เข้าแถวรอรับเสด็จเปียกฝนกันทุกคน เมื่อทรงเห็นดังนั้นจึงทรงมีรับสั่งให้ราชองครักษ์เก็บร่ม และทรงเยี่ยมข้าราชการและราษฎรท่ามกลางสายฝน ในหลวงและประชาชนของพระองค์ท่านชุ่มฉ่ำกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมาทั้งกายและใจ โชคดีที่ได้เกิดบนแผ่นดินนี้ แผ่นดินของในหลวงของเรา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน